จะเห็นอะไรเราอะฮะ
มาม่อน
มะม่วน
ม่อน
มะม่วน คะมะม่วงอะ
พี่พี่
ไม่ไปค่ะไม่ไปแล้วค่ะพี่น้องพีมานี่ค่ะพี่พีเรียกพี่พีกลับมา
พี่พี่
พี่พี
พี่พี่
พี่พี
พี่พี่
พี่พีกลับมาค่ะไม่ให้ไปนะคะ
จู
น้อง อยู่ในกระนู้นเนาะ
ปัญญา
แล้ว อยู่ในกระนู้นเนาะ
ปัญญา
แล้วดูได้ไงมันเหลืองหรือมันกินได้ หนา หนา
เย้
ขอบคุณค่ะ ไปไหนคะ เดี๋ยวดูมันดิ
เย้ ว่าอีกา
อืม ไปไป นี่
ดูไป
น่ะเห็นอะไรเราจะเห็นอะไรเราอะฮะ
มาม่อน
มะม่วน มะม่วน
ต้องมาดูมะม่วงก็เห็นมะม่วงสิ
มะม่วน ไม่เอาลูกน้องพีไม่เล่นครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงตรงไหน ไม่อยู่ตรงตรงไหน
หนูกินมาคะมะม่วงอ่ะ
พี่พี่
ไม่ไปค่ะไม่ไปแล้วค่ะพี่น้องพีมานี่ค่ะพี่พีเรียกพี่พีกลับมา
พี่พี่
พี่พีกลับมาค่ะไม่ให้ไปนะคะ
จู
น้องพีไม่เล่นลูก
ไม่
น้องพี นี่ อันนี้ก็ใบชะพลูของเรานะคะหลังบ้าน นี่
พี่บาพี่บาค่ะ
หลังบ้านของเรานะคะใบชะพลู
พี่บาว่า
เออพี่ฟ้านี่นี่นี่
ใบชะพลูจิ้งจกไหมอ่ะ
ฮะไม่เอา มะละกอยังไม่มา
นี่นี่นี่
พี่เราจะจิ้งจก
นี่นี่
อยู่ในรูนี่
แต่แต่พี่มองไม่เห็น
หันตูดให้นะโมอยู่
จิ้งจกค่ะ อะไรไม่
เก็บไปเลยนะพี่ฟ้าเดี๋ยวป้าปุ๊กจะสั่งเมี่ยง มากิน เมี่ยงคำ อ่ะวันทู โอ้ยให้มะละกอเอ้ยให้มะละกอให้มะม่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ยให้น้องกินนะ โนโนแล้วโนโนแล้ว ขอบคุณค่ะ ไปไหนคะ เดี๋ยวดูมันดิ อืม ไปไป นี่
ดูไป
น่ะเห็นอะไรเราจะเห็นอะไรเราอะฮะ
มาม่อน
มะม่วน มะม่วน
ต้องมาดูมะม่วงก็เห็นมะม่วงสิ
มะม่วน ไม่เอาลูกน้องพีไม่เล่นครับ
อยู่ตรงไหนอ่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่อยู่ตรงตรงไหม ไม่อยู่ตรงตรงไหม
หนูกินมาคะมะม่วงอ่ะ
มาหาพี่พี่
ไม่ไปค่ะไม่ไปแล้วค่ะพี่น้องพีมานี่ค่ะพี่พีเรียกพี่พีกลับมา
พี่พี่
พี่พีกลับมาค่ะไม่ให้ไปนะคะ
มาดู
น้องพีไม่เล่นลูก
มาเล่น
น้องพี